เขาขี่รถไว้ไว้เลยเนาะ
เอามาโลมาโล
อันเรียกอันหน่อยจีอัน เล่นรถ เออ มามามาลินนะเด้อ ได้มาลินบรีกูให้ยางมาเบิด อู้ ซองอะไรค่ะ
แต่เก่าเท่าเป็นเนาะอันเอาเนาะ จับไปแล้วกันกินนะ
คือบ่ตั้งไว้
เออตั้งไว้ก็ตั้งไว้เราก็ตั้งไว้
โอ้แนวบ่ได้เอา เอาครับไปทางหลังอ่ะ กูเริ่มบ้าแล้วกูก็ได้เริ่มร้อนแล้วเมื่อคืน โอ้ยปลาโตนี่ได้ข่อยบ่สนใจ ตัดบ่ได้บ่ได้ผู้สาวโอ้ยเขาส่งเงินส่งสลิปแล้ว
แม่มีผู้สาวเป็นเด็กน้อยทำอะไรบอกไปปวดหัวพี่ยับขึ้นมาทางเทิงพี่
ส่งได้เนี่ย
หลง
เล่นเกียร์
<laughs>
ครับพี่น้องเอาเอา
นั่นนั่นมันคือความไอ้นี่ไปมันคือเป็น
ได้บ่ บ่ได้
มีอยู่มีอยู่
มีมีมีเลย
ไม่ใช่
โอ้ยดำเนาะ ไม่เอาจูบชู
ตัวคนกี่ดัง
เออนี่ตัวนั้นหลายนะชู
คืออิหยัง
นี่เว้ย
ใส่ๆ
นี่ นี่
ขอเก็บมัน
ป้ายังนี่ป้ายังกูก็ลืมเลยนี่
โอ้ยอย่านะกูดูถอดส่งเลย
มาพัน
อัน
เออประพันธ์
นี่ไปสู้นี่ไหม
ลาเลย
แม่งอีสัง
นั่งกับกองกบกองกบไฟผมพัดกินน้ำ
ตัวนี้เนาะอ้วน
ต้นหน่อยเหี่ยว
แยกกันไปไป
เฮ้ยเอาไป
เมื่อได้ทำสู้ๆสู้สอนแล้วเมื่อไหร่ นี่แน่นเป็น
อ๋อ
ได้แต่กัน
ใส่เบิ่ง อ๋อหอยเล็บม้า
เออ อ้าว ท่านเย็น
อันนี้ก็มันสิมันพมก่อนนี่
ลืมมัน ไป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  เอาใส่ไหม ไปมันลอยแก้วสีก็ได้ มันจม
ถ่ายเอานะ
<laughs> อย่านะบ่ต้องอายดอก
ว้าไป อะไรสุไล
เอ้ยอยากทำอะไรมาเลย
โอ้ยมันก็จับมือจับสิจับมือนี่
แม่ใช่ใช่ก็นี่แค่ขู่ความแม่นที่เราเอียนนี่นะ
แข็งจะหมดสิ
เอาเอาเอา
เรื่องส่งคลิปไปเลย
จ้าจ้า
จุดจุดจุด
ป๊าดบ่ได้ยังได้บ่
ปลาพันชู
มาพันในไลน์นี่
เออ
นี่แม่ละงามนี่
คืออิหยัง คือน้อยแท้
น้อยแล้วยังน้อย
อืม
ปลาพันเก็บปลาพันนี่นะ
ไม่โอ้เออมาพันลาย
อืม
อันนี้เหรอ
มันหลอด
อ่าปลาน้อยๆนั่นแหละ
อืม
เรียกเจอเป็นตัวใหญ่เลยเกียว
พุทธังอรหังสัมมาสัมพุทโธโทษค่ะ แต่พี่ชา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  เออทาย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 ไลฟ์สด ไลฟ์สด พอตอนแล้วมันก็ได้ไลฟ์ขึ้นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะจ๋า กับกับ
ชูพี่เขาโบราณเอาขึ้นมา
ในสายหมักไว้ เป็นจังได อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนะ
ไปเลย
อันนี้บ่
ที่เรา
อืม
ชม
อ๋อ
คุณไม่ผลไหนคุณเอาเลย ยกไอ้ถึงเทิงคุณ ไม่มีแผลพี่เอาที่เลย
แซ่บ ขม ส้ม
ผมผม
ส้ม
เรียกยังถึงมึงยกหนัง
อู้
เย็น
เจ็บอู้ เข้าป่าห้าวาย ใส่ใส่
โอ้ยใหม่ ไม่ต้นพูดดอกอันนี้ สูงสูง เออเอาบ่ได้ นี่นะมันแบบนี้นะ มันเกาะเนี่ย ดำนี่ ไม่ยกเธอเธอ
ใส่ย่อมาให้เบิ่งนี่ดู
ที่ยอยแล้วเบิ่งโลก
เอากับโกอยู่เนาะตอนนี้ มา มีอีกตัว สามสี่ตัวปาด อืมยกเขาแล้ว ไหน
ตอนนี้เอามาเรียกครับ
ไหลสด
ตอนนี้เชื้อมือกินหรือเชื้อมือเลี้ยงอะ
มาปล่อย
เอามาก่อยเอามาก่อย
เดี๋ยวเรามาตกหาเลย
ปาดดู นี่เนาะ
ลงไป
ลงยังได้บัดเลยระวังระวัง ป้า ด้นแล้วได้บ่ได้เห็นกับโกนะ ว้ายโอ้ ระวังระวัง
มาปล่อยแล้วเว้ยมาปล่อยแล้วเว้ย
ป้าตัวใหญ่เนาะ กระป๋อม อ้าว <laughs> ผักแห้งนี่ตัวใหญ่
เฮ้ยแม็ก ฮะ
ลูกมันนั่นน่ะ
มันจะมาปล่อย
บ้าบ้า มีคนน่ะ
ไปเบิ่งดู อ๋อโต มีลูกมันพร้อมเนาะ อืม
มาเลยดู
เอามาปล่อย
เดี๋ยวพี่
บ่ปัตยานบ่ เฮ้ย <laughs> จักโตลูกมัน
หาหกตัว
ไป
ไป
ไปครับ
เดี๋ยวพี่หลังหลังมาดิมา
ไอ้แล้วนี่โอ้ยมึงเห็ดไปเลย
เป็น
<laughs>
หามึง เห็ดไปเลย
มาอยู่ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นโง่มันต้องโทรศัพท์
<laughs>
ปากตาย รอบๆไป รอบ เฮ้ยมาโผล่เก็บมาโผล่วัด.